รับบทเป็นพนักงานส่งเงิน
ที่จริงมัน3,100อะห้องนี้แต่มันมีแอร์นำแต่ฉันเช่าตู้เย็น350ต่อเดือน
มันชื่อหยังเนี่ย
ซื้อมีตัง
ไฮเยอ
ยังเฮ็ดงานอยู่ดินลงอยู่ติ
บ่
เฮ็ดอยู่ไส
กูอยู่กรุงเทพเอ้ย
อยู่กรุงเทพคือได้เที่ยว
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่
เอ้า
ปีนี้บ่ค่อยมีตัวผู้น้อยแฮง ค่อยเอาเด้อเงิน เงินออก
เออ เครดิตสิ้นเดือน
นี่เจ้าขายของเครดิตอยู่โรงงาน
ฮะ
เก็บยากว่ะ
เก็บยากบ่
โรงงาน มึงได้กลับไปรับปริญญา
หือ
ได้กลับไปรับปริญญาบ่
บ่
ลางานบ่ได้ หัวหน้าบ่ให้ลาเนาะ หัวหน้าคงว่าเป็นแบบเป็นหมู่กัน นี่ สิลาก็ลายาก ลายาก
บ่ได้รับนำราชวงศ์ กูจักสิไปรับเฮ็ดหยัง
ฝากอีไม้ไปเอาแล้วล่ะ
ก็ได้ฝากผู้ใดไปเอา
ส่งเอกสารไป เพราะว่าบ่ได้กลับปีใหม่ เก็บเงินก่อนสงกรานต์จั่งสิกลับ
ว่าสิกลับเดือนธันวาบ่ เบิ่งก่อน
หยุดน้อยไหมสงกรานต์ โอ้ ปีใหม่หยุดน้อย สงกรานต์หยุดหลาย หมดเงินหลายนำกลับแต่ละเทื่อ เติมน้ำมันหมดเป็นหมื่น
หาคนไปซอยขายของมื้อเนี่ย